ฮัลโหลทุกคนแบบโอ้ยแบบแหละดีมากแล้วตอนนี้ก็อยู่กันที่
มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการค่ะทุกคน ไปดูเพื่อนเรากัน นั่งรออยู่ที่โต๊ะไป ทุกคนไป
ไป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  คนเยอะมากเลยอ่ะ
กลับกล้องไปกล้องหน้าได้ปะ
ได้
ทุกคนในร้าน คือร้านน่ารักมาก
ใช่น่ารักมาก
ตัวใหญ่มาก ตอนนี้เรารอแบบน้ำข้างๆร้าน แต่คือทำไมเราอุ้ย ตอนนี้เราก็รอแบบนานพอสมควรเลย มาจะได้แบบ แค่นี้เลย จะไม่ได้ชาเย็นชาเขียว เอาเปลี่ยนเป็นนมเผือกแล้วกัน
ทุกคนคือเมื่อกี้เว้ย
มันกดดัน
คือเอาบิลมาถามผิดบิล คือแบบแล้วรอมานานมากอะ
ที่มานี่เพราะว่าเห็นแบบอยู่ใกล้บ้านนะเห็นแบบมา น่ามาดีแบบมาเล่นกับแมวได้ด้วย
ทุกคนคือแบบว่าเราอะมาแบบคนแรกๆเลยเนาะ
ใช่มาคนแรกๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วคือตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กินน้ำแบบแล้วตอนนี้คือไปดูกัน
ไม่มีคนแล้วไม่มีคนแล้วจะบอกว่าไม่มีคนแล้วจริงๆคือเรามาแบบบ่ายโมงกว่าๆคนกำลังเยอะเลยทุกคนแต่ตอนนี้คือไม่มีคนแล้วเราก็เพิ่งได้น้ำไปดูกัน
เพิ่งจะได้กินน้ำอ่ะ ให้ดูไป เงียบไป นี่
ไม่ได้
ก็คือน้ำก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ครบ3แก้ว
ถูกเปลี่ยนไปแล้วด้วยหนึ่งรอบ
ใช่ วิปครีมก็คือสั่งไปก็ไม่ได้
ค่ะคนที่มาก่อนก็ได้ทีหลัง
อ่ะทุกคนนี่เจอ
สวัสดีเป็นพี่น้องกันเนาะ
อะไรอะ
แขกรับเชิญ
เจอเพื่อนเป็นแขกรับเชิญที่ไม่ได้เชิญค่ะ ก็ปั่นเป็ดไปเลยสิคะ
แมลงวัน แมลงวัน จะปัดไปไหนกันนะ จะคอยดูกลับมาไม่ได้
เดิมเด้อ มีน้องเป็ดด้วย
นี่ตา วันนี้เราก็จะไปให้อาหารแมวกันดูน้องๆ ไป
ดูไว้ดิ
ตามเข้ามาตามเข้ามา ตามก็จริงๆ โอเคมา
อย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยว
โอเคมาดูน้องแมวกัน เต็มเลยอันนี้ก็ชื่อห้องว่า แมวที่ผ่านการรักษาแล้วแสดงว่าแมวที่นี่จะต้องเป็นแมวที่เคยมีโรคมาก่อนแม่ก็ต้องพิการมาก่อนนะตอนนี้น้องก็ได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้ว
เอาไหมไม่กินมาไม่กินเลย โอ้ มึงให้กินทุกตัวเลยนะ โอ้ยตัวนี้โหดอ่ะไม่กินแล้ว
อุ๊ยตัวนี้น่ารักจังเลยอะ
แมวกินแรงมากอ่ะ
ว่าไง ว่าไงครับ
ท้องหรือเปล่า
ทุกคนดูตัวนี้น่ารักมาก
กูว่าท้องแน่เลยอ่ะ นี่มาเหมียว นี่อย่างนี้อยู่นี่ อ๋อ
ไม่รู้หนูยังอยู่เลยหมอเข้ามาก่อนฉีดแล้ว
ไป
ตัวนี้ก็น่ารัก
กระเพาะปลา
ทุกคนเราโดนแมวเมิน
มันไม่ได้เลยอะ
น้องแมวเมินกูอะ
ไปแล้วลูกไปไหน
ไหนตัวนะ เฮ้ยตัวนี้อีกแก น่ากลัวดีมาก
ทุกคนคือในนี้ก็สามารถซื้อ
อุ้ยอีชิบมันกินแรงเลย
อาหารน้องแมวนี่เขาเรียกว่าอะไรนะขนมแมวเลียปะ
อย่า
ใช่ใช่หลอดละ20 บาท
เฮ้ยมึงตัวนี้ไม่ได้กัดกูอ่ะ
มาให้น้องแมวได้เลย แบบนี้ นี่น้องเยอะมากทุกคนมาให้กันเยอะๆนะ
นี่ตัวนู้นมาตัวนี้มา เอา มานี่
ทุกคนในน้องดำนี่
โห มึงมองดิเจ๊แล้วตัวนี้
น้องดำ ไปดูกันเพื่อนเรียก
ไม่กลัวเว้ย
จะบอก
ไม่คุยเลย
ทุกคนนี่
เจ็บว่ะ
มันบอกว่าไม่กินไม่กินยังจะไม่ป้อนมันเลย
นี่คือเป็น the best ของคลิปนี้ค่ะทุกคน แมวข่วน
ดูดิชี้กูเจ็บ
ไม่ได้ สงสัยอุ้ย
น้องๆทุกคนก็ถ้าเกิดว่า
มันโคตรแรงอ่ะ
มาให้อาหารก็ระวังกันด้วย
นี่เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้น่ารักสุดละ
นี่
อ่ะนี่เฮ้ย
เมียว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 
ค่อยๆกินนะ อ่ะไปเลย
ทุกคนอันนี้หน้าร้านนะคะ ก็คือเดินเข้ามาก็เข้าตรง จุดตรงนี้นี่ พ่นแอลกอฮอล์ก่อนแล้วก็วัดไข้ก่อนนะแล้วค่อยเข้ามานะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นจุดซื้อพวกอาหาร
แมว
ใช่บริจาคหรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าก็ได้ ตรงนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ถัดมานี่ก็จะเป็นทางเข้าไปนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้กันทุกคน นี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่ ก็เข้ามาสั่งน้ำได้เลยทุกคน
ควรเก่ง
ไปแล้วทุกคนเข้าข้างในกัน กล้องสั่นนิดนึงนะทุกคน
ตาย
ไปกัน
โอ้โหแดดฮัลโหล
ร่มรื่นมากทุกคนที่นี่
เขาจะมาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนของหมาพิการ
เสียงดังอ่ะทุกคน
อันนี้เราก็จะไปดูโซนที่น้องหมาแบบรักษาหายแล้วนะทุกคน เต็มเลย
ไปดูกัน
ไปดูกัน น้องหมาเต็มเลย เออ ไก่
อ่ะทุกคนดูตัวนั้น
เอาหมามาจากไหนเยอะแยะวะ
ดูดิ น้องมองน่ากลัวมากอ่ะ
แบบ เอาไป
ไม่ได้ทำท่าอะไรไม่หยุดเลยมึงไปเถอะขอไปรอแล้ว
เอ้ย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  ดูดิน่ากลัว น่ากลัว อาตมา
จีจี้เต็มเลยอ่ะ
ไป มาดูน้องหมานะคะ จันจัด
ว่ายน้ำไหม
ซึ่งน้องก็
ปาล์มว่ายน้ำปะ
น้องเหมือนมันไม่คุ้นคนอ่ะ มันเลยไม่
ใช่นู่นตรงนู้นอีก
ไอ้นี่เท่าไหร่
เต็มเลยอ่ะ
ดูดิ เอาแล้ว
เอาแล้ว
มันเป็นหมาพิการใช่ไหม
ใช่พิการหมดเลย
หรือว่า
นี่เร็วสมาร์ทยาแต่มันกัดแต่มันก็
หมาจรนะห้ามทำตามนะทุกคน นี่มันโหล
อย่าเอา
อย่าทำตามนะคะเอามือลงไปเพราะว่าน้องหมาไม่คุ้น
จ้องหน้าอยู่
กับเรา
มาแล้ว
หาเรื่องนั้นหนึ่ง เฮ้ย
บ๊ายบาย
ตัวนี้น่ารักสุดแล้วทุกคน
แล้วก็มาดูห้องแมวอีกหนึ่งห้อง แมวเต็มเลย
เอ๊ะ สมาร์ท เค้กวางตะกบ
เหนียวเต็มไปหมดเลย มีตัวไหนหน้าตาเหมือนชิโร่ไหมเนี่ย ปาล์ม ตัวไหนหน้าตาเหมือนชิโร่
ตัวไหนวะไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ได้แล้ว
เก๋ แมว แมว
ตัวนี้ดิมันอ้อนเลย
เออ
อ้าวเนี่ยแหละ เค้กมันก็จับเหนียวไม่โอ้ย
ทุกคนดูนะนี่ คือแก้วน้ำไม่เหมือนกัน นี่ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะแต่ก็แบบว่า
แบบว่า
ยังไงอะพูดไม่ถูกเหมือนกันทุกคนอ่ะอันนี้มีนี่นะมีดำๆนี่ อ่ะแล้วก็ดูสองแก้วนี้นะคะทุกคนไม่มีคือไม่ได้ถอด
มีเดียวครอบแก้ว ราคาเท่ากันนะ
ใช่ ให้เท่าไหร่ 0